สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนนะคะ จบบทไปแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเราจะมาทำแบบทบทวนนะคะ จากสิ่งที่เราได้เรียนมาเนาะก็คืออยู่ในแบบฝึกหัดนั่นแหละ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคุณครูขอเฉลยก่อนนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ภาระงานในครั้งที่ที่แล้วเนี่ยก็คือหน้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งคุณครูก็ได้พาทำไปแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ข้อเดียวนะคะที่ให้นักเรียนทำเองนะคะ ก็คือหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเฉลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ก็ดูว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าทำผิดก็แก้ไขได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก็จะเป็นทบทวนหน่วยทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ นะคะ โดยการทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ เนี่ย ก็จะเริ่มจากหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ เป็นต้นไปค่ะ สำหรับภาระงานในวันนี้ก็คือหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ และหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็อ่ะมาดูกันค่ะ ก็เป็นภาพนะคะ เป็นพ่อค้าขายผลไม้เนาะ เขาก็บอกว่าให้พิจารณารูปนะคะ แล้วก็ตอบคำถามต่อไปนี้ อ่ะ มาดูกัน คุณครูมีตัวอย่างให้สองข้อนะ ข้อแรกค่ะ เขาถามว่า พ่อค้าขายแตงโมห้าลูก ราคา เจ็ดสิบห้าบาท ถ้าซื้อแตงโมสองลูกจะต้องจ่ายเงินกี่บาท อันนี้มันคิดวิธีไหนก็ได้นะนักเรียน นักเรียนจะไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์คิดก็ได้ หรือเราจะคิดแบบไม่เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ไม่บังคับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราแสดงวิธีทำ เขาแค่ต้องการคำตอบ อ่ะ นักเรียนดู ถ้าเกิดว่า เจ็ดสิบห้า บาทใช่ไหม ห้าลูกเนี่ย เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ห้าลูก เจ็ดสิบห้า บาท อ่ะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า หารห้าเนาะ แล้วถ้าลูกเดียวล่ะกี่บาท อ่ะ ลูกเดียวก็เอา เจ็ดสิบห้า หารห้า เราก็จะรู้ว่าถ้าห้าลูกมัน เจ็ดสิบห้า บาท ลูกเดียวมันกี่บาท ก็ต้องเอา เจ็ดสิบห้า หารห้า นะคะ หารแล้วก็จะได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบห้า หารห้า ใช้ไม้ห้าตัดได้เลยค่ะ ห้า หนึ่ง ห้า อ่ะ ใส่หนึ่งนะคะ ใส่ห้า ลบกันเหลือสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า สรุปแล้วนะคะ เจ็ดสิบห้า หารห้า เนี่ยได้ สิบห้า แสดงว่า หนึ่ง ลูกเนี่ย สิบห้า บาทนะคะ แล้วโจทย์ถามว่าซื้อแตงโมสองลูกต้องจ่ายเงินกี่บาท ถ้าหนึ่งลูก สิบห้า บาท สองลูกก็คือเอา สิบห้า คูณ สอง ก็จะได้ สามสิบ นั่นเองก็คือซื้อแตงโมสองลูกก็ต้องจ่ายเงิน สามสิบ บาท หรือใครอยากจะเอาเป็นแบบซื้อแตงโมสองลูกก็ สิบห้า บวก สิบห้า อ่ะ แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่เราจะคิดนะคะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงคำตอบมันก็เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสองเขาถามว่าองุ่นสามโลนะคะ ราคา เก้าสิบ ถ้าซื้อองุ่นกี่โลจะต้องจ่ายกี่บาท อ่ะ เริ่มแรกเราต้องหาก่อนว่าโลเดียวอ่ะมันกี่บาทใช่ไหม การจะหาว่าหนึ่งโลมันกี่บาท ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราก็ทำแบบนี้ได้เลย องุ่นสามโลนะคะ ราคา เก้าสิบ บาท อ่า และถ้าองุ่น องุ่น หนึ่งโลนะคะ ราคากี่บาท องุ่นหนึ่งโลก็ เก้าสิบ หารสาม ใช่ไหม ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์อะนะ อ่า แล้วถ้าองุ่นสี่โลล่ะ องุ่นสี่โลก็ ถ้าองุ่นสี่โลนะคะ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ ส่วนสาม คูณสี่ อ่ะ จะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ ก็หาค่าออกมานะคะ สาม กับ เก้าสิบ อ่ะ หารกันได้ สาม สาม เป็นเก้า เป็น สามสิบ นะคะ แสดงว่าองุ่นเนี่ยโลละ สามสิบ บาท ถ้าซื้อองุ่นสี่โลก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้คือวิธีแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแบบนี้เนาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ไม่ยากเลยนะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ไปทำที่เหลืออีกนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ อ่ะ ต่อมา เป็นหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ก็เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่ะ อันนี้คุณครูก็เป็นตัวอย่างให้สองข้อนะคะ ร้อยละสามนะคะ นักเรียนคำว่าร้อยละสาม ถ้าแปลงเป็นเศษส่วนร้อยละสามก็คือเศษสามส่วนร้อยนะคะ นี่แปลงเป็นเศษส่วนก็คือเศษสามส่วนร้อยนะคะ ต่อมา ศูนย์จุดสาม ล่ะ แปลงเป็นเศษส่วน นักเรียนคำว่า ศูนย์จุดสาม นักเรียนจำที่ครูเคยบอกได้ไหม อันเนี้ยมันคือหลักส่วนสิบนะคะ หลักส่วนสิบ แสดงว่าอันเนี้ยมันคือ สาม ส่วนสิบ เพราะว่าขีดเนี่ยช่องเนี้ยคือหลักส่วนสิบนะคะ ต่อมาถ้ามีอีกตัวหนึ่งถึงจะเป็นหลักส่วนร้อย แต่ว่าอันเนี้ยมันคือหลักส่วนสิบ ถ้าเราเขียนเราจะได้เขียนไปได้เศษสามส่วนสิบ มันจะได้เศษสามส่วนร้อยกับเศษสามส่วนสิบ ซึ่งถามว่ามันเทียบกันได้ไหมเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้นะคะ จะทำยังไงถึงจะเทียบกันได้ล่ะ เราต้องทำให้เศษส่วนมันเท่ากันก่อน <coughs> เราต้องทำให้เศษส่วนมันเท่ากันก่อนโดยการนะคะ ทำให้ส่วนสิบเนี่ยกลายเป็นส่วนร้อยนะคะ อ่ะ ขอเปลี่ยนสีปากกาค่ะ ก็ดูว่าสิบเนี่ยทำยังไงให้กลายเป็นหนึ่งร้อยก็ต้องคูณสิบทั้งเศษและส่วนนะคะ ถึงจะกลายเป็นหนึ่งร้อย ทำให้ข้างล่างกลายเป็นหนึ่งร้อย ก็คือทำให้ส่วนกลายเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็สามคูณสิบเป็นสามสิบนะคะ สิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อย อ่ะ ส่วนเท่ากันแล้วสามารถนำมาเทียบกันได้ ก็จะกลายเป็นเศษสามส่วนหนึ่งร้อยกับเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เปรียบเทียบกันได้ อ่ะ ยังไงลูก อันไหนมากกว่าล่ะ สามกับสามสิบ ก็ต้องสามสิบมากกว่า ก็เลยตอบเครื่องหมายแบบนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าไปในข้อหนึ่ง ต่อมามาดูข้อสองค่ะ เราก็ต้องทำให้มัน เป็นส่วนร้อยก่อนอะอันแรกเศษส่วนเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้าค่ะ ข้อสองนะ เปรียบเทียบกันกับร้อยละสี่สิบ ร้อยละสี่สิบก็คือเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ เศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยนั่นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า สิ่งที่นักเรียนต้องดูคือส่วนนะคะ ส่วนมันจะต้องเท่ากันเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะต้องเท่ากัน มันถึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ โดยเราจะต้องทำให้มันเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งฝั่งเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งร้อยแล้ว แต่ว่าฝั่งนี้ยังเป็นยี่สิบห้าอยู่เลย แล้วก็ต้องมาเขียนว่า เอ้า ทำให้ยี่สิบห้ากลายเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยล่ะ ยี่สิบห้าคูณสี่นั่นเอง แล้วก็ต้องคูณสี่ทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณสี่ทั้งเศษและส่วนอ่ะ มาดูจะได้เท่าไหร่นะคะ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยอ่ะ ได้แล้วนะคะ เปรียบเทียบกันเลยค่ะ เปรียบเทียบกันระหว่างเศษสี่ส่วนหนึ่งร้อยกับเศษสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยค่ะ อันไหนมันจะมากกว่าล่ะทีนี้ อันไหนมากกว่าจ๊ะ ขอเปลี่ยนสีปากกาสักครู่นะคะ ขอสีเขียว อ่ะ เปรียบเทียบกันเลยนะคะ สี่กับสี่สิบ อันไหนมากกว่าก็ต้องเป็นสี่สิบใช่ไหม ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า นี่คือวิธีการคิดนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเนาะ อ่ะ มีตัวอย่างให้สองข้อ อ่ะ ต่อมาค่ะ เป็นข้อสามใหญ่ค่ะ เป็นการหาคำตอบนะคะ อ่ะ อันนี้นักเรียนจำได้ไหม ครูเคยบอกว่าคำว่าของนะคะ คำว่าของหมายถึงการคูณของเท่ากับคูณของเท่ากับคูณ อ่ะ มาดูกันข้อหนึ่งค่ะ ศูนย์จุดหก ของ สองร้อยห้าสิบ อันดับแรกเราต้องทำให้ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ขออภัย ศูนย์จุดหนึ่งหก ของ สองร้อยห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณ สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จะคูณแบบนี้เลยก็ได้ แต่นะคะ ครูว่าวิธีการที่ง่ายกว่าคือทำให้ ศูนย์จุดหก อ่ะ มันกลายเป็นเศษส่วนก่อน แล้วทำยังไงล่ะ อ่ะ อันนี้หลักส่วนสิบ อันนี้หลักส่วนร้อย แสดงว่าข้อนี้คือส่วนร้อย เพราะว่ามันมีสูงสุดถึงส่วนร้อย แสดงว่ามันคือเศษสิบหกส่วนหนึ่งร้อยนั่นเอง อ่า นะคะ นี่ อันตัวแรกคือหลักส่วนสิบ ตัวที่สองคือหลักส่วนร้อย แสดงว่าข้อนี้มันคือหลักส่วนร้อย แสดงว่ามันคือเศษสิบหกส่วนร้อยนั่นเองค่ะ คูณกับสองร้อยห้าสิบได้เท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันค่ะ สีปากกานะคะ เอาสีน้ำเงินค่ะ ครูก็อ่ะศูนย์ตัดศูนย์ทั้งบนและล่าง ต่อไปครูใช้อะไรดี ครูขอใช้แม่ห้าแล้วกัน ห้า สอง เป็นสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า อันนี้คือการหารนะ หารทั้งเศษและส่วนนะคะ ข้างบนหารด้วยห้า ข้างล่างหารด้วยห้านะคะ แต่ครูใช้คำว่าตัดก็คือ มันก็คือการหารนั่นแหละนะคะ แต่คิดแบบเร็วๆเนาะ ก็ตัดเลย ต่อมา สอง กับ สิบหก ค่ะนักเรียนมันตัดกันได้หารกันได้เนี่ย ตัดด้วยแม่สองหารด้วยแม่สองนะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก เหลือ แปด กับ ห้า แปด คูณ ห้า เป็น สี่ สิบ ตอบ สี่สิบ อ่ะ ข้อแรก ต่อมาข้อที่สอง ข้อนี้ดีมาก เพราะว่าเขาทำเป็นเศษส่วนให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบห้า ของก็คือคูณค่ะ คูณ สามร้อย นะคะ เศษ สิบสาม ส่วน ยี่สิบห้า ของ สามร้อย ค่ะ ไม่ต้องไปทำให้ส่วนมันเป็นร้อยแล้วนะ อันนี้คือหาได้เลยนะคะ หาได้เลยค่ะ อ่ะ ครูขอใช้ อ่ะ แม่ไหนตัดดีเนี่ย ขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ เอาสีเดิมนี่แหละ ก็ใช้ขอใช้แม่ห้าแล้วกัน อ่ะ แม่ห้านะคะ ห้าห้ายี่สิบห้า ใช้แม่ห้าหารทั้งเศษและส่วน ความจริงอันนี้คือมันเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเขียนแบบนี้ก็ได้มีความหมายเหมือนกัน ก็คือ สิบสาม คูณ สามร้อย ทั้งหมดส่วน ยี่สิบห้า นะคะ มันคือความหมายเดียวกันนะ จะขีดสุดหรือไม่สุดก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้ก็เอาห้า เอาสามร้อยหารห้านะคะ ห้า หก สามสิบ อ่ะ ก็ยังไม่ห้าได้อีกนะคะ ใช้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้าสิบสอง เป็น หกสิบ ค่ะ ก็จะเหลือเป็น สิบสาม คูณ สิบสอง อ่ะ เรามาคูณกัน สิบสาม คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่ อ่ะ คูณข้างนอกแล้วกันเนาะ สิบสาม คูณ สิบสอง ค่ะ สิบสาม คูณ สิบสอง สอง สาม เป็น หก สอง หนึ่ง เป็น สอง ต่อไป หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม หนึ่ง คูณ หนึ่ง เป็น หนึ่ง อ่ะ บวกกัน หก ห้า หนึ่ง ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ ได้คำตอบแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ทำแบบนี้นะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า โอเค หมดแล้วจ้ะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ก็คือหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นเองค่ะ ไปทำมาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ไม่ยากเนาะ เป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ